กราบสวัสดีนะครับลูกค้าชาวแฟนเพจ Facebook นะครับแล้วก็ผู้ที่ให้เกียรติติดตามนะครับและรับชมทางช่อง YouTube นะครับวันนี้ก็เป็นคลิปประจำวันที่ สิบห้า นะครับกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ทางทีมงานณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับก็มาอัปเดตนะครับสินค้าประจำวันนะครับวันนี้ก็แจ้งข่าวนะครับมีรถเข้าใหม่นะครับมีรถกำลังเดินทางมานะครับกำลังจะเข้าใหม่หนึ่งรายการนะครับก็จะเป็น คูโบต้านะครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับตัวสวยๆเลยครับ นะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะทำคลิปแยกให้ดูนะครับมี สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี เข้าใหม่หนึ่งตัวนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถโทรติดต่อนะครับมาหลังไมค์ได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ครับศูนย์ เก้า หนึ่งครับแปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งอีกหนึ่งเบอร์โทรนะครับที่สามารถโทรติดต่อสอบถามกันได้นะครับที่ศูนย์ หก สามครับสาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดครับศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดนะครับ วันนี้นัทก็จะพาลูกค้านะครับเดินชมสินค้าประจำร้านนะครับที่ยังมีวางจำหน่ายนะครับสินค้าทุกชิ้นนะครับเราจะติดราคาไว้หน้ารถนะครับตัวไหนที่ยังไม่ทันได้จองนะครับถ้ามีจองแล้วก็จะติดป้ายจองไว้นะครับทุกคันนะครับมีราคาชัดเจนนะครับบอกลูกค้าชัดเจนนะครับทุกรายคันทุกรายการนะครับ และอีกอย่างนะครับเราขายก็ขายเฉพาะเงินสดนะครับแล้วก็ลูกค้าธกสเท่านั้นนะครับการออกธกสนะครับรถจะต้องไม่เกินเจ็ดปีนะครับรถจะต้องมีปีรถที่ไม่เกินเจ็ดปีนะครับถึงออกธกสได้นะครับอ่ะเริ่มต้นจากตัวแรกนะครับตัวนี้สวยๆเลยนะครับเป็นคูโบต้านะครับ เค อาร์ ที สิบสี่แรงม้านะครับหรือ เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์พัทตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวพัดแล้วนะครับเป็นหัวเครื่องสิบสี่แรงครับตัวนี้ได้อุปกรณ์นะครับถึงสี่ชิ้นนะครับราคาก็อยู่ที่ หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับรถสวยพร้อมใช้นะครับ ตัวนี้สตาร์ทแปดติดปกตินะครับพวงมาลัยนะครับจะเป็นพวงมาลัยแบบ power เอ้ย power นะครับนะครับ นะครับมีตัวปั่นเตาปั่นอยู่ตรงนี้นะครับถือว่าไม่หนักนะครับพวงมาลัยไม่หนักนะครับยางนะครับสวยทั้งสี่เส้นนะครับ ยางสวยทั้งสี่เส้นนะครับดูตามผมเลยเนาะ ท้ายนะครับสามารถปั่น พี ที โอ ได้นะครับตัวนี้นะครับเพลาท้ายเต็มนะครับตัวนี้ก็เป็นรอบปั่น พี ที โอ นะครับเป็นงาน รถไถแบบ นั่งขับนะตัวนี้นะครับสามารถไว้ใช้ในเกษตรนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับคนที่ไม่อยากใช้รถไถนาเดินตามก็ตัวนี้เหมาะนะครับสำหรับรถ เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์นะครับตัวนี้ได้อุปกรณ์ถึงสี่ชิ้นนะครับด้านหน้าผานพวนนะครับล้อกันจมแล้วก็คาดนะครับตัวนี้ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถแวะเวียนมาทดสอบระบบได้นะครับพวกลูกหมากต่างๆนะครับแน่นนะครับเห็นไหม นะครับลูกหมากแน่นนะครับ ให้ลูกค้าดูช้าๆนะครับ นะครับยางต่างๆนะครับไม่มีจุดรั่วซึมนะครับ แบตสามารถสตาร์ทติดได้ปกตินะครับสตาร์ทได้ทั้งสองอย่างนะครับทั้งมือหมุนและก็สตาร์ทกุญแจได้นะครับตัวนี้นะครับก็นี่ครับข้อดีของ เค อาร์ ที นะฮะเป็นรถไถแบบนั่งขับนะครับเป็นรถเพลาเดียวสูบเดียวนะครับประหยัดน้ำมันมากนะครับตัวนี้อ่ะตัวที่สองนะครับตัวที่สองนะครับเป็นรถ รุ่น B แล้วนะครับเป็นรถรุ่น B รถตระกูล B เนี่ยเป็นรถขนาดล้อแคบนะครับเป็นรถเอ่อ โฟร์วินขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับรถรุ่น B เนี่ยนะครับ ตัวนี้เป็นรถจดปีหกสิบครับลูกค้า ยางเต็มนะครับยางสวยทั้งสี่เส้นนะครับตัวนี้จะได้โครงกันอ้อยนะครับแล้วก็จะให้เป็นตัวตัดหญ้าด้านท้ายนะครับ ราคาที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับรถจดทะเบียนปีหกสิบนะครับ เล่มเอกสารพร้อมชุดโอนนะครับเล่มเอกสารพร้อมชุดโอนเลยนะครับมีเล่มพร้อมนะครับใช้งานน้อยนะครับสี่ร้อยสิบสองชั่วโมงนะครับตัวนี้ใช้งานแค่สี่ร้อยสิบสองชั่วโมงนะครับ ระบบเกียร์ก็จะเป็น เก้าเกียร์เดินหน้าสามเกียร์ถอยหลังนะครับ นะครับสี่ร้อยสิบสองชั่วโมงนะครับ รถสวยนะครับสีสันห้องโดยสารนะครับเรียบๆเลยนะครับ มันจะถลอกแต่ตรงนี้นะครับตรงนี้มันจะไม่มีพื้นยางเท้าเหยียบนะครับก็จะมีรอยเหยียบอยู่นะครับ อ่านะครับสีสันเดิมๆนะครับรถแห้งดีเลยนะครับ นะครับท้ายก็จะเกาะเป็นตัวหักตัดหญ้าใหม่นะครับหางตัดหญ้าใหม่นะครับเมื่อวานผมรีวิวนะครับคลิปการทำงานนะครับให้ลูกค้าได้ชมแล้วนะครับหลายๆท่านก็สามารถคลิกเข้าไปชมนะครับในช่องย้อนหลังได้นะครับเดี๋ยวยังไงนะครับเดี๋ยวนัดจะปักลิงก์นะครับรถทั้งสามคันนะครับที่นัดรีวิวการทำงานให้ลูกค้าได้ชมกัน นะครับตัวนี้สวยนะครับ บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ นะครับตัวนี้เป็นรถเอ่อยี่สิบเอ็ดแรงม้านะครับโฟร์วินครับเคลื่อนสี่ล้อพวงมาลัยแบบ power นะครับ อ่าเครื่องยนต์เป็น Direct Injection สามสูบนะครับ อ่ะโอเคคันนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับพวกลูกหมากต่างๆนะครับแน่นนะครับ คันที่สามครับ คันนี้เป็นรถแทรกเตอร์นะครับ ตระกูล L นะครับเป็น L สองแปดศูนย์แปดครับยี่สิบแปดแรงม้านะครับ ตัวนี้โฟร์วินขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับราคานะครับค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทสีสวยนะครับ ไฟตาไม่แตกครับ สวยนะครับ เนื้อตัวสวยแผ่นหลังคาไม่แตกนะครับ ยางสวยทั้งสี่เส้นนะครับยางเต็มๆทั้งสี่เส้นนะครับยางสวยมากนะครับคันนี้เป็นรถตัวเปล่านะครับรถตระกูล L นะครับเป็นรถ แบบใช้งานนะครับใน ครอบครัวนะครับของตัวเองนะครับไม่หนักมากนะครับแล้วก็ใช้งานเนี่ยสามารถใช้ผ่านได้กับรุ่นพวกรุ่น L สามหกศูนย์แปด ถึง L สี่ศูนย์หนึ่งแปด เลยครับเป็นรถเล็กนะครับ อ่าราคานี้นะครับเป็นตัวเปล่านะครับถ้าลูกค้าอยากได้ผานพรวนด้วยนะครับเป็นผานพรวนใหม่ของ NASA ผมให้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับรถคันนี้ใช้งานนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ชั่วโมงครับ ท่อนคลัตช์เดิมนะครับ นะครับไม่มีจุดรั่วซึมนะครับรถสวยรถแห้งเลยล่ะรถแห้งดีนะครับนะครับตามล้อนะครับ นะครับตามล้อนะครับรถแห้งดีเลยนะครับ สีสันห้องโดยสารนะครับ ระบบเกียร์เขาจะเป็นเกียร์ข้างตัวนะครับแปดเกียร์เดินหน้านะครับสี่เกียร์ถอยนะครับ นะครับตรงตรงนี้เขาเรียกว่าสี่เอ่อตรงนี้เขาเรียกว่าแปดเกียร์เดินหน้านะครับสองช่องนะครับอันนี้ก็สี่เกียร์นะครับเราเปลี่ยนสองช่องเนี่ย low กับ high ก็เป็นแปดนะครับถอยหลังได้แค่ สี่เกียร์เท่านั้นนะครับตัวนี้ท่อนคลัตช์ต่างๆเดิมนะครับน้ำมันไฮดรอลิกอยู่ครบเต็มนะครับ ตัวนี้ให้เป็นแบบกองเป็นกองแบบกองเปียกนะครับ สามารถไปไถบุกเบิกได้สบายนะครับข้างหน้าก็จะมีเวทนะครับเวทเนี่ยก้อนละยี่สิบห้ากิโลครับถ่วงหน้าไว้นะครับ อ่ะ เวทหน้าเวทหลังนะครับตัวนี้ ท้ายก็มีเวทครับอ่าเวทท้ายนะครับยางเต็มๆนะครับ ยางเต็มๆสวยๆอ่า ลูกค้าท่านใดเนี่ยหารถนะครับสดๆสวยๆนะครับตัวนี้นะครับ รับรองไม่ผิดหวังเลยครับเครื่องแน่นๆนะครับการันตีเลยนะครับดูเพลาท้าย พี ดี โอ เขานะครับหูช้างนะครับ สองข้างนะครับ ไฟท้ายไม่แตกนะครับตัวนี้สวยครับการันตีนะครับรถสภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้นะครับนางฟ้านะครับยี่สิบแปดแรงม้านะครับราคา หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นนะครับตัวนี้ นะครับ สีเดิมๆนะครับ อ่ะตัวที่สี่นะครับตัวที่สี่นะครับ เป็นคูโบต้านะครับ แอล สามหกศูนย์แปดนะครับ ตัวนี้รถจดทะเบียนนะครับปีห้าสี่นะครับปีห้าสี่ นะครับตัวนี้เป็นโฟร์วินขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเครื่องยนต์จะเป็น Direct Injection นะครับสามสิบหกแรงม้านะครับ สามสิบหกแรงม้านะครับระบบเกียร์เป็นแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับตัวนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อ นะครับพิมพ์นิยมนะครับสามหกศูนย์แปดเนี่ย รถสวยนะครับหน้าใบดันเต็มนะครับ สีตัวนี้นะครับเราปรับสภาพให้นะครับเดี๋ยวเราเก็บพวกสีหัวฝากระโปรงให้นะครับ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยเราเก็บงานให้นะครับกับสีคาดล่างให้นะครับแต่ว่าถ้าลูกค้าอยากได้สวยๆนะครับขอ สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับเก็บให้สวยๆพร้อมใช้เข้าบ้านสวยๆเลยครับเหมือนสามสิบหกที่ผมรีวิวทุกคันเลยนะครับพร้อมแถมท่อซิ่งให้หนึ่งใบนะครับแต่ว่าถ้าราคางบน้อยก็สองหกห้าครับ ยางสวยทั้งสี่เส้นนะครับตัวนี้ ท่อนคลัตช์ก็ยังเดิมๆครับ นะครับสีสันห้องโดยสารครับ แผ่นหลังคาใหม่นะครับตัวนี้แผ่นหลังคาใหม่ นะครับสวยๆสามสิบหกแรงม้านะครับ รถจดปีห้าสี่นะครับเล่มพร้อมเอกสารชุดโอนนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็มาดูทดสอบรถได้นะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น แอล สามหกศูนย์แปด เช่นเดียวกันครับ โฟวินขับสี่นะครับ ทะเบียนตคแปดแปดศูนย์นะครับตัวนี้นะครับได้อุปกรณ์ด้านหน้ากับผานพวนนะครับทั้งสองคันนี้นะครับได้อุปกรณ์หน้าหลังตัวนี้รถจดปีห้าสามครับตัวนี้ ยางใหม่นะครับยางเต็มนะครับยางด้านหลังเต็มยางด้านหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับ สีเครื่องสีเดิมนะครับ คลัตช์ คลัตช์เดิมนะครับ สองพันเก้าร้อยสิบ ชั่วโมงนะครับคันนี้ สองพันเก้าร้อยสิบ ชั่วโมงนะครับรถจดทะเบียนปีห้าสาม สามสิบหกแรงม้านะครับตัวนี้สำหรับงบประหยัดนะครับ สองแสนหกหมื่น บาทนะครับ สองแสนหกหมื่น บาท นะครับ รถใช้งานได้ปกติทุกระบบนะครับลูกค้าสามารถเข้ามาทดสอบระบบได้นะครับ อีกคันนึงครับสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว เอส พี แล้วครับ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับตัวนี้ อ่าเป็นตัวท็อปนะครับโครงราคาเหลี่ยมนะครับถ้าลูกค้าสังเกตโครงราคานะครับ ตัวนี้ราคาที่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถ้าเปลี่ยนยางหลังนะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนยางหลังนะครับ ก็อยู่ที่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หน้าใบมีดนะครับเต็มนะครับ หน้าใบมีดเต็ม ยางหน้าเต็มนะครับ ยางหลังก็อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ เก็บงานเก็บสีให้พร้อมใช้นะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่มีจุดรั่วซึมนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ อ่า ระบบเขาเป็นแปดเกียร์เดินหน้านะครับ แปดเกียร์ถอยหลังนะครับ คิว ซี มาเครื่องอยู่เดิมครบนะครับ ท่อนคลัตช์เดิมนะครับ สีสันห้องโดยสารนะครับ ชั่วโมงการทำงาน เจ็ดร้อยสิบเก้า ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ แผ่นหลังคาใหม่นะครับ ตัวนี้สายไม่ขาดนะครับ ผมยังไม่ทันได้เปลี่ยนนะ อ่า นะครับ ตัวนี้ก็เป็นหางพวนนะครับ เป็นหางห้านะครับ ดี เอช สองสองห้า อี Pro นะครับ หางสวยๆนะครับ ท้ายสวยนะครับ เพลาท้ายนะครับ ดูเพลาท้าย พี โอ เต็มนะครับ นะครับ มีหูลากให้พร้อมนะครับ มีหูลากให้พร้อม ท่านใดสนใจนะครับ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี คันนี้นะครับ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมานัดดูรถได้นะครับ ที่ ศูนย์เก้าหนึ่ง ครับ แปดหกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง ครับ ศูนย์เก้าหนึ่ง แปดหกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับ ตัวนี้เราแถมท่อซิ่งให้พร้อมหนึ่งใบนะครับ ไปแบบซิ่งๆสวยๆเลยครับ นะครับ ดูรายละเอียดต่างๆนะครับ ผมพยายามถ่ายให้ชมชัดเจนนะครับ นะครับ ให้ดูทุกจุดนะครับ ตัวนี้ครบนะครับ ตัวนี้ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถัดมานะครับ เป็นรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นพี่นะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ตัวนี้ยังไม่ทันปรับสภาพนะครับ ราคานะครับ เช็คระบบพร้อมใช้นะครับ ไม่รวมทำสีของราคาของตัวนี้นะครับ ก็อยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่น บาทนะครับ สี่แสนแปดหมื่น บาทนะครับ รถจดปี หกสิบ นะครับ ใบมีดเต็มนะครับ รถยังไม่ทันได้ล้างนะครับ รถเพิ่งเข้านะครับ ตัวนี้ สวยนะครับ เครื่องเดิม คลัตช์เดิมนะครับ ชั่วโมงการทำงานครับ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ ชั่วโมงนะครับ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ ชั่วโมงนะครับ รถจดปี หกสิบ นะครับ ยางยังสวยอยู่นะครับ ยางเต็มนะครับ ยางสวยทั้งสี่เส้นนะครับ เดี๋ยวไปดูท้าย ผมพาไปดูท้ายนะครับ ห้าสิบแรงม้านะครับ โฟร์วินขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เครื่องยนต์ Direct Injection จดทะเบียนปี ห้าสิบ นะครับ ตัวนี้นะครับ ขับสี่นะครับ ขับสี่ ตัวนี้จะให้เป็นหางหกนะครับ ดี เอช สองสี่หก เอฟ Heavy Plus นะครับ เป็นหางหนักนะครับ ดูบัวได้นะครับ บัวผาน นะครับ เป็นผานหนักนะครับ ท้ายนะครับ ท้ายเดิมๆนะครับ สวยๆ นะครับ สี่แสนแปดหมื่น บาทครับ ราคาย่อมเยานะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็แวะเวียนเข้ามาดูสินค้าได้นะครับ ตัวนี้นะครับ มันทดสอบระบบได้นะครับ รถใช้งานได้ปกตินะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ อีกหนึ่งตัวครับ <coughs> เป็นรถติดตักบุ้งกีนะครับตัวนี้ เป็นคูโบต้านะครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับมาพร้อมกับ ตักบุ้งกีเกษตรนะครับตักบุ้งกีเกษตร แอล เอ ห้าแปดแปด นะครับ แอล เอ ห้าแปดแปด นะครับ ปากตักสวยนะครับไม่มีหักไม่มีดามนะครับยางหน้าผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับหนึ่งคู่นะครับซ้ายขวาเลยนะครับ สีเครื่องนะครับเดิมๆนะครับไม่มีจุดรั่วซึมนะครับรถจดทะเบียนปีห้าแปดนะครับตัวนี้เล่มพร้อมเอกสารชุดโอนเหมือนกันนะครับเอ้ยรอเล่มหกสิบวันทำการนะครับรอเล่มหกสิบวันทำการกับ แอล ห้าสิบ ก็รอเล่มเหมือนกันนะครับรอเล่มเหมือนกันนะครับแต่ราคาเปลี่ยนให้ใหม่แล้วครับ ท่อนคลัตช์เดิมนะครับคลัตช์ไม่ทันตัดท่อนนะครับ ใช้งาน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ชั่วโมงครับ สีสันห้องโดยสารครับสวยนะครับ มาพร้อมกับถังถ่วงนะครับด้านด้านท้ายนะครับมีหินถ่วงให้ด้วยนะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นรถมาจาก อำเภอปากชมนู่นครับปากชมจังหวัดเลยนะครับ ท้ายสวยนะครับท้ายนะครับดูท้ายนะครับท้ายสวยเมื่อวานผมรีวิวการทำงานแล้วนะครับตัวนี้ สี่แสนหกหมื่น บาทนะครับตัวนี้ สี่แสนหกหมื่น บาทนะครับโฟวินขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับอันนี้คือรถที่เราขายได้นะครับยังขายได้นะครับก็มีทั้งหมดนะครับก็จะมี สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี เข้ามาใหม่นะครับ สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี ก็จะอยู่ที่ราคา สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาท สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับวันนี้มีวางขายได้อยู่แปดคันนะครับอยู่ที่หน้าร้านก็เข้ามาอีกคันหนึ่งเป็นเก้าคันนะครับก็ยังพอมีให้เลือกนะครับส่วนที่วางๆอยู่ตรงนี้นะครับก็คือติดจองนะครับ ติดจองไป เยอะแล้วครับหลายส่วนแล้วนะครับอีกคันหนึ่งก็สามหกศูนย์แปดตัวที่จอดอยู่ต้นพุทรานะครับยังยังไม่ได้ติดจองแต่ว่ายังเรายังไม่ได้ประกอบนะครับ ก็วันนี้ แอล สามสิบ นะครับเราจะเอาลงไปทำสีด้านล่างนะครับแล้วก็ต่อด้วยสี่สิบห้านะครับตัวสี่สิบเก้าเนี่ยรอส่งนะครับวันนี้นะครับ ส่วนเมื่อวานนะครับเราขอบพระคุณนะครับ เอฟ ซี นะครับ เมื่อวาน เอฟ ซี จาก ชลบุรีนะครับจากจังหวัดชลบุรีนะครับโอนเงินมาสั่งจอง แอล สามสี่ศูนย์แปด ตัว ดี ไอ ไว้นะครับรถเข้าไปเก็บงานที่อู่นะครับเปลี่ยนปั๊มไฮแล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับเป็นสี่เจ็ดศูนย์แปดนะครับขอบพระคุณลูกค้าจากอำเภอแก่งสนามนางนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับ เอฟ ซี เราเหมือนกันนะครับ โอนเงินมัดจำนะครับโดยไม่เข้าดูรถนะครับนะครับพร้อมให้ทีมงานณัฐแทรกเตอร์นะครับปรับสภาพนะครับจากสภาพที่เป็นอยู่นะครับให้นะครับสวยๆให้พร้อมใช้นะครับเข้าบ้านเหมือนเดิมนะครับ ขอบพระคุณนะครับลูกค้าทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามและรับชมนะครับเรายังไม่จบนะครับยังจะพาไปดูนะครับสินค้านะครับที่มีวางอยู่หน้าร้านแล้วก็ไปดูรถที่ปรับสภาพอยู่ในอู่ด้านหลังนะครับ เราให้ดูรถจองก่อนนะครับสามสิบแรงนะครับ ตัวนี้ก็สามสิบสี่แรงนะครับ เนี่ยรอรอรับสิ้นรอรับประมาณปลายปลายเดือนนะครับหนึ่งสองอันนี้จะถึงกำหนดแล้วครับวันที่ประมาณวันที่ยี่สิบนะครับ อันนี้ปลายเดือนเหมือนกันครับ แล้วก็จะเป็น สี่สิบห้านะครับรอรับไป ประมาณวันที่ยี่สิบนะครับ เราก็จะเข้าไปเก็บงานให้นะครับ อันนี้สี่สิบเก้าอ่ะโอเคเดี๋ยวพาลงไปดูฝั่งทางนู้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องหยอดข้าวครับเครื่องหยอดข้าวนะครับ ราคาก็อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับเครื่องหยอดข้าวนะครับ สี่หมื่น บาทนะครับเครื่องหยอดข้าวเจ็ดแถวนะครับ อ่า ตัวนี้ก็ผานขูดนะครับ หรือ ตัวนี้เรียกอะไรไม่รู้นะครับเป็นเป็นผานคล้ายๆกับริปเปอร์ครับผานใบโพนะครับตัวนี้หมื่นสี่นะครับแล้วแต่ทางแต่ละเขตเขาเรียกเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปดูฝั่งทางนู้นครับ หน้าร้านฝั่งทางนี้นะครับ <coughs> ก็เป็นรถที่ติดจองแล้วก็เก็บงานเสร็จแล้วนะครับตัวนี้ก็เป็น แอล สามหกศูนย์แปด นะครับปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยนะครับตัวนี้ติดตั้งชุดไบนาดิน่าของนาซาใหม่นะครับยังไม่ได้ล้างนะครับตัวนี้ นะครับยางใหม่สี่เส้นนะครับขอบพระคุณนะครับลูกค้าจากอำเภอกุดบากนะครับจังหวัดสกลนครเป็นอย่างสูงนะครับเมื่อวานมาวางเงินไว้เรียบร้อยนะครับหลังจากที่สั่งจองแล้วก็ โทรให้มาดูรถนะครับมาดูรถที่ปรับสภาพแล้วนะครับถูกใจก็วางเงินนะครับไว้หมดทั้งหมดแล้วครับรอจัดส่งวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งเป็นวันอังคารนะครับ ตัวนี้สี่เจ็ดศูนย์แปดนะครับ ของลูกค้าที่ อำเภอนากลางนะครับจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นผานขุดนะครับผานขุดนะครับ ของค่ายนาซาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับของค่ายหนึ่งนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ส่วนของค่ายปอเสรีโชคชัยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับอ่า ตัวตัดลำมันนะครับก็มีนะครับตัวตัดลำมันนะครับอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับส่วนตัวตัดหญ้า สองหมื่นสามพัน บาทเช่นเดียวกันครับ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับ ส่วนตัวตัดหญ้าหนึ่งเมตรยี่สิบ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับเมตรสี่อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับตัวตัดหญ้านะครับผานพวนก็ติดราคาไว้ตามนี้นะครับผานห้านะครับใบยี่สิบสองนะครับ พี ที นะครับพวงละ สามหมื่น บาทนะครับ ผานห้านาซาใบยี่สิบสองนะครับพวงละ สองหมื่นเก้าพัน แล้วก็ผานห้าปอเสรีโชคชัยนะครับ พวงละ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับส่วนลอตเตอรี่นะครับเราจัดโปรนะครับ เริ่มต้นจาก สี่หมื่นสองพัน บาทนะครับ สี่หมื่นสองพัน บาทนะครับรับเองที่หน้าร้านนะครับโรตารี่หนึ่งเมตรหกสิบนะครับสินค้าทุกชิ้นเรามีป้ายราคาติดนะครับลูกค้าสามารถเดินทางเข้ามาดูได้นะครับถูกใจก็เดินเข้าไปหาพนักงานเลยครับเราดูสินค้าก่อนเลยครับว่าชอบตัวไหนนะครับนะครับมีหลายแบบหลายรุ่นนะครับให้ลูกค้าได้เลือกกันนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นผาน ยกล่องนะครับมีทั้งของปอเสรีโชคชัยตอนนี้เหลือแต่ใบยี่สิบสองนะครับผานยกล่องนะครับ ของปอเสรีโชคชัยกับหนึ่งนะครับของของหนึ่งมาแล้วนะครับ ด้านในก็จะเป็นสต็อกโรตารี่กับผานพวนนะครับมีเยอะแยะเลยนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นโรตารี่ครับ นะครับเป็นโรตารี่มือสองนะครับ ท่านใดที่สนใจก็แวะเวียนมาดูนะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์ของเรานะครับตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอครับจังหวัดอุดรธานีนะครับนี่เส้นถนนเส้นเมนนะครับสี่เลนนะครับตัวนี้ ใกล้ๆกับศูนย์คูโบต้าเราอยู่ด้านหน้านะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นป้ายร้านนะครับณัฐแทรกเตอร์อยู่นะครับ มองเห็นได้ชัดนะครับขับรถมาก็จะมองเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับซ้ายขวานะครับ อ่า ทางนี้จะออกมาจากเส้นพังโคนนะครับ ส่วนทางนี้ก็ออกมาจากเส้นถนนวังสามหมอนะครับ ออกมาจากสี่แยกประมาณหนึ่งกิโลครึ่งนะครับร้านรถไถร้านที่สองนะครับอยู่ซ้ายมือนะครับ ส่วนหน้าใบมีดเราก็มีนะครับหน้าใบมีดนะครับ นี่อันนี้โรตารี่ใบใหญ่นะครับหน้าใบมีดนะครับชุดบันดินก็มีนะครับชุดยกมันก็มีนะครับ นี่ก็จะเป็นช่วงเช้าๆนะครับ ทีมงานก็กำลังจุ่มกันกินข้าวครับข้าวเช้า ตัวนี้เราจะจัดส่งวันนี้นะครับ แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ หมอกอย่าลืมหาเบาะมาใส่เด้อหมอกเด้อ เอาเบาะที่หุ่มมาใส่ นะครับสามหกสวยๆนะครับปรับสภาพพร้อมนะครับตัวนี้ จัดส่งลูกค้าอำเภอศรีสงครามนะครับ ยางใหม่สี่เส้นนะครับ นี้เป็นหางตาช้างนะครับเปลี่ยนใบผันนะครับใบคัดท้ายตีบูทคัดท้ายให้แล้วนะครับเช็คให้พร้อมใช้เลย นะครับ นะครับเราปรับสภาพเก็บงานให้นะครับออกไปในเกรดมาตรฐานเดียวกันทุกคันนะครับ นะครับฝากลูกค้าไว้ด้วยครับลูกค้าท่านใดที่มองหารถแทรกเตอร์มือสองนะครับ รับรถแบบสวยๆเข้าบ้านนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อันนี้ก็อีกหนึ่งคันนะครับของลูกค้าที่อำเภอนาด้วงนะครับจังหวัดเลยนะครับ เตรียมนะครับรอเข้าเก็บระบบทำสีนะครับ ตีบูทคานนะครับตีบูทคานอยู่นะครับเมื่อวานก็ได้ทำแล้วล่ะนะครับแต่ว่ามันมีงานด่วนมาคันหนึ่งก็เลยได้ทำงานด่วนให้เขาก่อน นะครับวันนี้ก็จะเริ่มเข้าทำนะครับ สิบห้านะครับทันกำหนดนะครับทันกำหนดส่งลูกค้าทุกคันแน่นอนครับ ตัวนี้ก็ แอล สองแปด เอ่อ แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับของลูกค้าที่อำเภอบ้านเขวานะครับ บ้านเขวานะครับ ชัยภูมิ บ้านเขวา โครงเสาหลังคาครับ ฟ้าคนเสาหลังคาขึ้นก่อนก็ได้จังเอาขึ้นนะอย่าพ้นค่ารถ
ว่ารถบ่ได้แล้ว
อ่า
มัน
อันนี้ก็สามหกศูนย์แปดนะครับ ของลูกค้าที่อำเภอวานอนนะครับจังหวัดสกลนครนะครับ สวยเลยครับ ก็ นะครับชุดท้ายเปลี่ยนใหม่นะครับตัวนี้ ก็ฝากไว้ด้วยครับลูกค้าท่านใดสนใจแทรกเตอร์มือสองก็ศูนย์ เก้า หนึ่งครับแปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับเดินทางมาดูสินค้าได้นะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับวังสามหมอนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้านล่างขวามือให้ด้วยนะครับขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่ให้เกียรติติดตามและรับชมทุกท่านนะครับเป็นอย่างสูงครับ